3 แนวทางกับฉากทัศน์ทางการเมืองที่ worst case คือศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติรับคำร้องถอดถอนนายกรัฐมนตรีตามที่สวยื่นเรื่องไว้และมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวและแม้นายกรัฐมนตรีจะปฏิเสธรายชื่อครม.แพทองธาร2กรณีนั่งควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะไม่เกี่ยวกับแผนรองรับแต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นไปได้ค่ะว่าเกี่ยวข้องกันค่ะ เพราะถ้าจำกันได้ต้องบอกว่ากรณีนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไม่ต่างอะไรกับกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในยุคที่ถูกร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยชี้ขาดวาระการดำรงตำแหน่งเกิน2วาระหรือ8ปีตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวและไม่ได้เข้าทำเนียบขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าทำหน้าที่นายกแต่เข้ากระทรวงกลาโหมด้วยบทบาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะเช่นเดียวกันหากวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องและสั่งนายกแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก็จะมีอีกตำแหน่งหนึ่งรองรับการทำงานในครม.อยู่แม้นายกจะบอกว่าไม่เกี่ยวกันก็ตามค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้ไหมคะถ้าผลออกมาเป็นลบได้มีการประเมินว่ารัฐบาลจะเดินหน้าต่อยังไงจะมีผลหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
ก็ต้องปล่อยให้เป็นตามกระบวนการนะคะถามว่ากังวลไหมก็มีความกังวลค่ะ
แล้วเตรียมตัวยังไงไว้บ้างนะครับ
ในส่วนของท่านนายกเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
เตรียมตัวไว้ยังไงบ้างครับ
เตรียมตัวว่าถ้าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วค่ะ
คือวางแนวทางไว้กี่แนวทางนะฮะ
ถ้าจะออกมาเป็นลบอะค่ะ
เราก็พยายาม ทำเน้นในเรื่องของ process ของการทำงานก่อนนะคะไม่อยากให้มันสะดุดเพราะว่าอย่างที่ถามมาเนี่ยก็มีในเรื่องของกำแพงภาษีด้วยนะคะในเรื่องหลายๆอย่างที่เราต้องเจรจากับต่างประเทศที่ค่อนข้างเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จริงๆก็ไม่อยากสะดุดเรื่องนี้นะคะอยากทำให้มันดี
Worst case รับคำร้องแล้วสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญกรณีคำร้องถอดถอนนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเหตุคลิปสนทนากับสมเด็จฮุนเซนด้วยข้อกล่าวหาว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าตามแนวทางต้องบอกว่ามาด้วยกัน3แนวทางได้คาดการณ์กันว่า1คือยกคำร้องจบเรื่องรับคำร้องไม่มีคำสั่งใดๆและก็รับคำร้องมีคำสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวค่ะ Worst case ที่ว่ารับคำร้องแล้วสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวพร้อมส่งคำชี้แจงใน 15 วันคาดการว่าทางหนึ่งเทียบกับกรณีของอดีตนายกเศรษฐาทวีสินน่าจะนัดวินิจฉัยชี้ขาดได้ใน 30 วันอีกทางหนึ่งถ้าเทียบกับกรณีของอดีตนายกประยุทธ์จันทร์โอชาก็น่าจะนัดวินิจฉัยชี้ขาดได้อีก 3 เดือนข้างหน้าแต่จะ 30 วันหรือว่าอีก 3 เดือนข้างหน้าปัจจัยในรัฐบาลและนอกสภาย่อมเกิดผลและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้โดยเฉพาะสถานการณ์จากพรรคร่วมรัฐบาลใน 10 พรรคร่วมค่ะนี่จึงเป็นฉากทัศน์ทางการเมืองฉากทัศน์หนึ่งอย่างที่นายกแพทองธารชินวัตรอ้างอิงเอาไว้นะคะในส่วนของ กกต.หรือว่าในขออภัยค่ะในส่วนที่อ้างอิงเอาไว้อาจเป็นไปตามคาดก็คือรับคำร้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว นายกจะไม่ได้หายไปไหนยังคงนั่งอยู่ในวงครม.แพทองธาร 2 ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแต่ฉากทัศน์นี้ตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่า 10 พรรคร่วมแน่นปึกเป็นเอกภาพไม่แตกวงไปไหนจะ 30 วันหรือว่า 3 เดือนยังคง 256 เสียงในสภางานนี้ยังพอมีทางออกค่ะหาก worst case ที่ออกมานายกต้องพ้นจากตำแหน่งตามสภาพบังคับของรัฐธรรมนูญเหตุขาดคุณธรรมไม่ซื่อสัตย์ สุจริตและฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมครม.ก็ต้องพ้นทั้งคณะไปด้วย รองนายกภูมิธรรมเวชยชัยตามครม.แพทองธาร 2 น่าจะได้ทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีครม.ก็จะทำหน้าที่รักษาการแต่กระบวนการของสภาก็จะเริ่มเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งเพื่อไทยก็ต้องเลือกแคนดิเดตของพรรคชัยเกษมนิติสิริ คงไม่ข้ามไปชื่ออื่นค่ะแต่ในฉากทัศน์เดียวกันหาก 30 วันหรืออีก 3 เดือนข้างหน้าสมมุติฐานที่ว่าเปลี่ยนไปในจังหวะที่เลือกนายกคนใหม่เกิดคำถามเพื่อไทยยังคงมีความชอบธรรมไหมปมปัญหาต่างๆลุกลามไปอีกการชุมนุมทางการเมืองก็กดดันพรรคร่วมอาการแบบนี้คิดว่าพรรคร่วมจะเอายังไงปมอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติค่ะแล้วถ้าเป็นจริงอย่างนั้นลองดูค่ะลองโยกไปที่ 88 เสียงในพรรคร่วมที่มีรวมไทยสร้างชาติเป็นหลักโดยมีเพื่อไทยกับกล้าธรรมที่จะยังคงไม่เห็นดีเห็นงามในส่วนของที่จะโยกไปแต่ที่เห็นดีเห็นงามที่จะโยกไปแล้วไปรวมกับภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐรวมแล้ว 95 เสียงของพรรคฝ่ายค้านในสภาหากช่วงชิงจัดตั้งรัฐบาลเสนอชื่อนายกด้วยภายใต้ข้อสังเกตที่บอกว่าพรรคประชาชนและพรรคเป็นธรรมยังคงจุดยืนเดิมคือยุบสภาเท่านั้นอาจเกิดเดดล็อกได้ถ้า 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือนเลือกไม่ได้เสียงไม่พอค่ะในขณะที่นายกแพทองธารพ้นไปแล้วมีแต่นายกรักษาการครม.รักษาการเพื่อไทยจะวกกลับมาประกาศยุบสภาชิงความได้เปรียบก็เป็นคำถามค่ะว่ามีอำนาจหรือไม่แม้ทางหนึ่งวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีพูดไว้เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมปี 2565 ว่ารักษาการนายกมีอำนาจเหมือนนายกรัฐมนตรีทุกอย่างแม้แต่การยุบสภาก็ประกาศได้แต่อีกทางหนึ่งนักกฎหมายได้อ้างอิงกันอยู่ค่ะว่าอำนาจยุบสภาเป็นอำนาจเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญรักษาการนายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็มตามกฎหมายการบริหารราชการแผ่นดินปี 2534 แก้ไขเมื่อปี 2553 มาตรา 48 คืออำนาจการบริหารเท่านั้นค่ะ ทีนี้ถ้า 30 วันหรือ 3 เดือนข้างหน้าในแบบ worst case นายกแพทองธารพ้นจากตำแหน่งครม.พ้นทางคณะเลือกนายกคนใหม่ไม่ได้จะประกาศยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ก็กังขากันอยู่แล้วอะไรจะเกิดขึ้นเดดล็อกไหมสุญญากาศหรือไม่นี่จึงเป็นข้อสังเกตอีกค่ะว่าถ้าศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวขึ้นมาจริงๆแล้วนายกแพทองธารเลือกที่จะลาออกเพื่อไทยและ9พรรคร่วมแพ็กกันเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ชื่อชัยเกษมนิติสิริเท่ากับว่าเพื่อไทยและรัฐบาลชัยเกษมหนึ่งจะปิดทุกช่องทางอื่นที่จะเกิดขึ้นได้และยังพอมีเวลาที่จะผลักดันนโยบายธงจะเดินหน้าร่างกฎหมายสำคัญสำคัญก็เป็นไปได้แล้วค่อยให้นายกชัยเกษมประกาศยุบสภาก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ภาวะนี้ต้องบอกว่านายกแพทองธารกับครอบครัวชินวัตรอาจไม่เลือกค่ะเพราะฉากทัศน์จะเท่ากับว่าปิดฉากครอบครัวชินวัตรแล้วเข้าอีรอบที่สังคมการเมืองวิเคราะห์กันว่าจุดจบของนายกที่มาจากครอบครัวชินไม่ต่างอะไรกันโดยเฉพาะอดีตนายกทักษิณยิ่งลักษณ์และมาถึงนายกแพทองธารคนนี้ค่ะแต่ตอนนี้ต้องกลับมาที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งประชุมปรึกษาคดีกันอยู่บ่ายๆน่าจะมีเอกสารข่าวออกมานะคะ